ทำความรู้จักอาจารย์เอจักรพรรดิคือใคร ทำไมทุกคนถึงกราบไหว้ แถมมีลูกศิษย์มากมายทั่วประเทศ เป็นอีกหนึ่งคนดังในโลกโซเชียลที่แฟนๆต่างก็ขนานนามว่าใจบุญ ชอบช่วยเหลือผู้คน สำหรับอาจารย์เอจักรพรรดิหรืออาจารย์เอธนกฤษ โรจนตรีภูมิ เจ้าของบริษัทจักรพรรดิมั่งคั่ง ซึ่งถ้าหากใครได้ติดตามชีวิตของเจ้าตัว ก็จะรู้ว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ย้อนกลับไปในช่วงชีวิตก่อนที่จะเป็นคนดัง อาจารย์เอนั้นเคยเป็นพ่อค้าขายครีมมาก่อน จากนั้นก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เมื่อไปออกรายการอายุน้อยร้อยล้าน ในนามเอนีออน เนื่องจากในตอนนั้นอาจารย์เอคือนักธุรกิจที่ใช้โมเดล dropship หรือการขายสินค้าแบบไม่ต้องสต็อกสินค้า ลักษณะของโมเดลดังกล่าวจะช่วยลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจ รายได้ที่เข้ามามาจากเปอร์เซ็นต์การขายสินค้าทำให้ธุรกิจที่ดำเนินอยู่นั้นมีรายได้ หนึ่งร้อย ล้านต่อปี ติดต่อกันถึง ห้า ปี จนกระทั่งมาเจอวิกฤตโรคระบาดและเศรษฐกิจทำให้ธุรกิจที่ดำเนินอยู่นั้นต้องหยุดชะงัก ต่อมาชีวิตของอาจารย์เอก็กลับมาพลิกฟื้นอีกครั้ง หลังจากได้มีโอกาสได้คุยกับซินแส และได้รับคำแนะนำมากมาย อีกทั้งเจ้าตัวยังเคยบอกในคลิปด้วยว่าสามารถพลิกให้กลับมารวยได้ เนื่องจากบูชาเทพที่เคารพนับถือ จากนั้นอาจารย์เอก็ได้เดินทางเข้าสู่สายมูอย่างจริงจัง ทำคลิปวิดีโอลงในโซเชียลให้ผู้คนได้ติดตาม โดยบอกว่าตนจะนั่งสมาธิทุกวันตั้งแต่ สามสิบ นาทีจนถึง สอง ชั่วโมง ส่วนห้องพระก็มีทั้งพระและเทพ กระทั่งมีผู้ติดตามได้ตั้งคำถามว่ามูอย่างไรให้รวย ซึ่งอาจารย์เอก็ได้ทำคลิปอธิบายไว้ด้วย และอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหามีจิตศรัทธาและเคารพเลื่อมใส นอกจากนี้อาจารย์เอคนดังยังได้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อ เช่นการบูชาปี่เซียะอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในช่วงนี้อาจจะเห็นได้ว่าบนโลกออนไลน์ ได้มีการแชร์คลิปลูกศิษย์จากทั่วประเทศ ได้เดินทางมาทำบุญยังเทวาลัย ที่อาจารย์เอได้สร้างขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีลูกศิษย์ที่สมหวัง ได้รับพรที่ขอจากเทวาลัย และเดินทางกลับมาทำบุญตามที่บนไว้ด้วย โดยอาจารย์เอจักรพรรดิได้เปิดใจเคลียร์ดราม่า โดยเล่าว่าก่อนจะมาเป็นอาจารย์ เคยล้มละลาย บ้านโดนยึด ไม่เหลืออะไร เลยไปบนบานศาลกล่าว ว่าถ้าหากลูกผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ และลูกได้ทุกอย่างคืนมา ลูกจะมาสายนี้ สุดท้ายก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นจริงๆ ได้ทุกอย่างกลับคืนมา และได้มาเริ่มต้นใหม่ โดยอาจารย์เอได้เคยเปิดใจ หลังมีกระแสดราม่า ก็ได้มีคนมาตั้งคำถามว่าทำไมถึงมีคนไปกราบไหว้ โดยอาจารย์เอกล่าวว่า สิ่งที่ทุกคนทำเป็นความเชื่อส่วนบุคคล มันคือที่พึ่งทางใจ เขาอาจจะสบายใจที่ได้บนบานศาลกล่าว สำหรับดราม่าที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมหรือพิธีใดๆ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ต้องบอกเลยว่าตนนั้นเป็นคนพุทธ เคารพพระรัตนตรัย แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่เราจะได้รับอิทธิพลจากพราหมณ์ ฮินดู แต่ยืนยันว่าไม่ได้เรียกเก็บค่าครูกับลูกศิษย์ ส่วนตัวอยากให้ทุกคนที่เดินเข้ามาได้รับรอยยิ้มกลับไปเท่านั้น ส่วนการทำพิธี ลงพลักหน้าทอง ค่าครูเก้าบาท ตนลงทุนไปสิบกว่าล้านบาท เพราะอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีจะเป็นทองคำทั้งหมด การคิดค่าครูเท่านี้ เพื่อให้ทุกคนที่ไม่มีปัจจัยมากพอ ไม่มีที่พึ่งทางใจ สามารถมาทำพิธีได้ ส่วนประเด็นดราม่าเรื่องการกราบอาจารย์นั้น อาจารย์เอยอมรับว่าเคยมีประเด็นเรื่องนี้มาครั้งหนึ่ง เพราะมีคนบอกว่าไม่เหมาะสม อาจารย์ก็จะระมัดระวังให้มากๆ เวลาที่มีการไลฟ์สดก็จะบอกว่า เวลามาหาอาจารย์ให้ยืนรอได้ปกติ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันคือความรัก ลูกศิษย์แสดงออกทางความรัก จึงมีภาพอย่างที่เห็นออกมา ตนเชื่อว่าไม่ว่าเรากำลังเชื่ออะไรอยู่ เราทุกคนอยากได้รับการเคารพในความเชื่อของตน ในกรณีของตน คนที่มาหาเขาก็แสดงออกถึงความรัก ซึ่งตนไม่ได้เรียกร้องให้ทุกคนแสดงออกแบบนั้น ตัวผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความชอบ ความไม่ชอบ เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นเคารพในความคิดของทุกคน ว่าอาจจะมีการแตกต่างไปบ้าง แต่ขอบคุณที่บางครั้งทำให้กลับมาศึกษาตัวเอง เข้าใจตัวเอง ถามตัวเองว่าเราดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง อาจารย์เอยอมรับว่าก่อนหน้านี้ ตนเคยเป็นพ่อค้าขายสบู่ เป็นลูกค้าประจำ บ้านเคยล้มละลายก่อนไปบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอทุกอย่างกลับคืน แล้วจะเดินสายทางบุญ จนปาฏิหาริย์เกิดขึ้น และมาถึงวันนี้ได้ มันเป็นเรื่องของอดีต ทุกคนเกิดมาเพื่อค้นหาความสุขของตัวเอง เราทำดีบ้าง ทำร้ายบ้าง แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ตนเชื่อว่าทุกคนจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ตนให้แค่โอกาสตัวเองได้ลุกขึ้นมาดีขึ้นเท่านั้นเอง วันนี้เลยได้เป็นอาจารย์เอจักรพรรดิอย่างไรก็ตาม เรื่องราวความเชื่อดังกล่าว เป็นสิทธิส่วนบุคคลเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม